มาตรฐานสำคัญยิ่งใหญ่ ก่อนซื้อต้องมองให้แน่ใจ
สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เสนอรายการ หนึ่ง นาทีกับสมอ ตอนเจอสินค้าไม่มีมอก บอกสมอได้นะ
ของมาส่งแล้วครับ เก็บเงินปลายทางครับ
ที่รักจ๋า F อีกแล้วนะ F ทั้งวันทั้งคืนเอาเงินที่ไหนจ่ายเนี่ย
เก็บเงินที่แฟนพี่เลยค่ะน้อง มาแล้วมาแล้วที่หนีบผมอันใหม่ เอฟแย่งกันจนมือหงิกได้มาในราคาแค่ร้อยเดียวเอง
ที่รักจ๋าราคาถูกขนาดนี้ของมีคุณภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ไปดีมาไฟช็อตตายขึ้นมาทำไง
ไหนแกะให้ดูหน่อยสิหน้าตามันเป็นยังไง
โอ้โห ทำไมมันกองแกงอย่างนี้อย่าใช้เลยเครื่องหมายมอกก็ไม่มี คิว อาร์ Code อะไรก็ไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าไม่มีเครื่องหมายมอกห้ามใช้เด็ดขาดเลยเอามานี่ถ่ายรูปไปแจ้งเบาะแสที่เพจ Facebook สมอเลย
ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ปลอดภัยแน่นอน